เป็นคำถามสื่อมวลชนอีกแล้วใช่ไหมนาชิต เรื่องของกรณีการจัดซื้อ Sinovac เพิ่มอีกสิบสอง
ครับ
ล้านโดสเขาว่ายังไงคะ
ก็ คือ ก็คือเป็นการชี้แจงเรื่องของที่มาที่ไปแล้วก็เหตุผลว่าเอ้ยเพราะอะไรถึงต้อง
ค่ะ
เอ่อมีการซื้อวัคซีน Sinovac อีกครั้ง แล้วก็เป็นการจัดซื้อเพิ่มอีก
ค่ะ
สิบสอง ล้านโดส
อืม
ก็บอกว่า เอ่อเป็นแผนการฉีดวัคซีนที่ที่มีการพิจารณา ตามความเหมาะสม และก็เป็นไปตามสถานการณ์นะครับเป็นไปตามสถานการณ์นะฮะซึ่งซึ่งวันนี้ทางทางท่านผู้ช่วยโฆษกเองเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามเรื่องนี้กับทางสื่อมวลชนที่มีการตั้งคำถามกลับไปว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การซื้อวัคซีน Sinovac เนี่ยเพิ่มจำนวน
ค่ะ
สิบสอง ล้านโดสเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้มีการนำเสนอที่ประชุมศบคนะทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ แล้วก็ได้มีการเห็นชอบนะครับ แล้วก็มีการอนุมัติซื้อวัคซีนจำนวนนี้นะครับจำนวนนี้
ค่ะ อืม
โดยนะครับเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญ
อืม
จากการศึกษาวิจัยในพื้นที่และโรงเรียนแพทย์ที่หลากหลายนะครับ โดยจากรายงานนะครับการศึกษาติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ก็บอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีน Sinovac สอง สองเข็มนะครับ แล้วก็มีการติดเชื้อภายใน สิบสี่ วันเนี่ยนะครับพบนะครับเปอร์เซ็นต์ของ การป้องกันการติดเชื้อได้ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องของนี่แหละเพราะหลังการหลังจากที่มีการฉีดวัคซีนให้ไปแล้วนะครับเราก็มีการติดตาม
ค่ะ ค่ะ
ติดตามว่าเอ้ยมันมีมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลยังไงนะครับ ก็เป็น เป็นเหตุเป็นผลที่ที่ต้องมากลับมาทบทวนแล้วก็กลับมาอนุมัติซื้ออีกครั้งหนึ่ง
อืมอืม
นะครับเกี่ยวกับวัคซีนตัวนี้
อืม ค่ะ
อือฮึครับ
ก็คือเหมือนกับว่าสบคือเหมือนกับว่าโอเคการจะสั่งซื้อ Sinovac ก็ไม่ใช่แค่ว่าศบคมีอำนาจอ่ะสั่งซื้อเลยซื้อมา ศบคก็มาชี้แจงว่าเอ้ยมันมีเหตุและผลเป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของผู้ที่เกี่ยวข้องผู้เชี่ยวชาญการศึกษาวิจัยถูกต้องไหมคะแล้วก็เท่าที่ดิฉันไปอ่านมาเนี่ยมันมีประเด็นสำคัญอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางสาธารณสุขเขาก็มีการรายงานมาแล้วเรื่องของวัคซีนว่า
ครับ
คือก็มีการเอ่อ เจรจาซื้อจอห์นสันแอนด์จอห์นสันใช่ไหมคือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วก็แอสตราเซเนกาที่บอกว่าไตรมาสสี่เนี่ยก็คือปลายปีนี้เนี่ยจะมานั่นคือแผนนะคะแผนเดิมแต่ปรากฏว่าทางนี้เขาคือเขาบอกว่าทางสาธารณสุขรายงานว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไม่สามารถจัดส่งวัคซีนให้ได้ในไตรมาสสี่ตามที่ตกลงกันไว้จึงทำให้ต้องปรับแผนนะคะประกอบกับ
ครับครับ อืมอืมอืม อืม
แอสตราเซเนกา ที่กำลังผลิตการจัดสรรที่คาดการว่าจะได้สักสิบล้านโดสเนี่ยในไตรมาสสี่เนี่ยนะคะอาจจะลดลงมาอยู่ที่ ห้าถึงหก ล้านโดสต่อเดือน ก็เลยทำให้นี่แหละมันก็เป็นเหตุผลหนึ่งในการที่จะต้องจัดหาวัคซีนอื่น ซึ่ง Sinovac เขาพร้อมไง
มา
เขาพร้อมที่จะส่งเข้ามาเสริมในส่วนที่ขาดหายไปไงคะ
อืม อืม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 
เออ นะคะแล้วก็ก็บอกว่ามี การศึกษาของโรงเรียนแพทย์ด้วยเขาก็พูดถึงจุฬารามาศิริราชที่มีการระดมฉีดเป็นลักษณะฉีดไข้
อืม อืมอืม ครับ
ก็คือ Sinovac หนึ่งแล้วก็ตามด้วยแอสตราเซเนกาห่างกันสามสัปดาห์แทนที่จะรอให้ฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มห่างกันสิบสองสัปดาห์ก็บอกว่าพบว่าช่วยให้ประสิทธิภาพการป้องกันการติดเชื้อและลดอัตราป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้แล้วก็จะทำให้การระดมฉีดเนี่ยครอบคลุมประชากรจำนวนมากได้ตามแผนแผนคือสิ้นปีนี้ต้องหนึ่งร้อยล้านโดสนะคะ